สวัสดีครับวันนี้จะพามาเติมของให้เจ้าโมจิกันเดี๋ยวไปดูว่าเป็นอะไรครับ มันคือ ชุดกรองเปลื่อยนั่นเอง เดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรบ้าง ชุดนี้พอดีผมซื้อมาตั้งแต่ช่วงโปรครับ12 12ก็ได้มาครบเลยก็จะมีเป็นตัวท่อ เลือกสีแดง เห็นมันดูสีสันสดใสและไส้กรองก็เป็น น่าจะเป็นสีแดงเหมือนกัน ไส้กรองก็สีแดงมันมาเป็นชุดนะครับเป็นท่อเป็นกรอง เปลื่อย มีกรองเปลื่อย มีท่อต่อ มีท่องอมีท่ออลูมิเนียม ดูเป็นยังไง ก็ จะมาใส่เจ้าโมจินะแต่ยังไม่รู้เลยว่ามันใส่ได้หรือเปล่าเพราะว่า ไม่ได้วัดอะไรเลยรู้แต่ว่าท่อขนาดเนี่ย2 นิ้วครึ่งมันใส่ได้กับตัวคาบูของตัวรถพอดี ก็เลยคิดว่าแล้วองศามันดูน่าจะได้ เนาะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไปลองสุ่มมาดูว่าจะได้แล้วนี่มีตัวขาต่อมีท่อรัด มีสายรัดมีท่อ ตัวนี้น่าจะเป็นท่อเขาเรียกว่าท่อดักไอ เนาะ ก่อนก็มีประมาณนี้ ไปดูครับว่าใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องครับว่า สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงตอนนี้ มองเห็นไหมเนี่ยโอเคพอได้อยู่ ก็สภาพห้องเครื่องปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็ ล่าสุดผมเปลี่ยนคาบูมา พอดีได้มาไม่แพง 1,900 ของ CL อะไหล่ยนต์ นะแล้วก็มี ตัวปั๊มเขาเรียกอะไรคอหาดหรือปั๊มเนี่ย ตัวนี้มันล่าสุดก็ผุ ก็ไปเปลี่ยนมา ก็มีประมาณนี้หลักๆที่เพิ่งเปลี่ยนส่วนชุดกรองเนาะ เดี๋ยวต้องถอดมาต่อตรงเนี้ย ต้องตัดกรองชุดนี้ออกเพื่อใส่กรองเปลื่อยแทน ก็ยังไม่รู้หน้าตาจะเป็นไงนะเดี๋ยวไปลองดูนะครับ กรอบส่วนท่อนะดูสวยไหมผมว่าสวยดีนะ นี่มาแทนตำแหน่งตรงนี้ โอเคเดี๋ยวมาถอดท่อกรองตัวเดิมออก กันครับ โอเคครับลองใส่ดูแล้วปรากฏว่าท่อตรงนี้น่าจะยาวไปนิดนึง อาจจะต้องตัดลงหน่อยเพื่อให้มันย่นเข้ามาไม่งั้นตัวกรอง มันชนกับตัว body รถ มืดนะมองไม่เห็นเลย นะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองตัดตรงนี้นิดนึงครับ ให้มันสั้นลงมาหน่อยระยะมันจะได้ อยู่แถวๆนี้ตัวกรอง จะลองวัดเทียบแล้วตัด ตัดออกประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ ตัดออกเยอะเลยเพราะว่า มันชน body รถ ตัดเรียบร้อยครับ ก็ตะไบเก็บคมเรียบร้อย แต่ว่ามันจะมีเรื่องฝุ่นอลูมิเนียมเดี๋ยวมาทำความสะอาดกันข้างในครับ เพราะมันยังมีพวกเศษอลูมิเนียมอันตรายเดี๋ยวเข้าไปในห้องเครื่องได้ กรองตอนนี้ไม่ชน body รถแล้วครับ มีช่องอยู่ตรงกลางพอดีเลยกรองตำแหน่งกำลังสวยเลย แล้วก็ใส่เข็มขัดรัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำจุดยึดให้กับตัวกรองอีกทีหนึ่งไม่งั้นสันๆนี่เดี๋ยวหลุดแน่ ตัวเหล็กรูตัวนี้มันมีขอเกี่ยวนะครับผมเลยเรามาใส่ ล็อกกับตัวกรอง หลังยางตัวนี้นะครับข้างในนะ เพื่อไว้มายึดกับตัว body รถเพื่อกันมันหลุดครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับเป็นไงบ้างดูวัยรุ่นขึ้นไหม <laughs> ท่อสีแดง ท่อต่อก็สีแดงกรองก็สีแดงแต่กรองอาจจะหลบๆนิดนึงนะครับ มันตำแหน่งมันค่อนข้างจะลำบากก็เลยตัดอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ทำขาแล้วมันเขามีขาต่อมาให้ผมก็มายึดกับตัว รูยึดเดิมของมันทับเอา จึงก็ไม่ยากติดตั้งง่ายมาก พอไปวัดไปวาเขาได้ไหมครับ ดูวัยรุ่นขึ้นเลยนะฟูจิ โอเคประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวมาลองสตาร์ทรถดูครับว่า จะสตาร์ทแล้วเครื่องจะเป็นยังไงอาจจะต้องจูนแก๊สนิดนึงไอ้จูนอาจจะต้องจูนคาบูนิดนึงนะครับเพราะว่าอากาศมันเข้าเยอะขึ้นหรือเปล่า แทบจะไม่ต้องจูนแล้วนิ่งดีปกติ น่าจะจบต้องลองวิ่งไปก่อนครับ ลองวิ่งไปก่อนแล้วก็ ไล่แก๊สดูทีไล่จูนแก๊สจูนน้ำมันทีนึงว่า มันมีปัญหาไหม โดยรวมตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็สำหรับชุดนี้นะผมซื้อมาช่วง 12.12 ครับซื้อจากเว็บจาก Lazada 361 บาทแพงไหมฮะ ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่แพงเนาะของมันเป็นของเล่นแต่ของแต่งก็ใส่ไปครับ ถามว่าผมเคยรถคันเก่าผมเคยใส่กรองเปลื่อยมันก็เคยใส่ก็ไม่เคยเจอปัญหาอะไรนะก็ใช้ได้ปกติ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องหมั่นทำความสะอาดกรองนิดนึงครับ อาจจะต้อง ทำความสะอาดบ่อยขึ้นเท่านั้นเอง ก็แลกมากับความหล่อของให้เจ้าโมจิก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้เลย โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เส้นทางคือการค้นพบ ไม่ต้องรีบ